ไอเวคิมินแจบวกแปดเพื่อนหลายแสนล้านอยู่เจนันเกมมิ่งซื้อขาย ดี เอ็ม ล้วน ไอ ดี ดอม ไอ ดี พร้อมเล่นราคาถูก รับดึงนักเตะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มี ไอ ดี อาร์ โอ วี และรับเติม eFootball Mobile ราคาถูกด้วยนะครับ สนใจติดต่อเพจเจนันเกมมิ่งได้ที่ด้านล่างเลยครับผม มา
สตาร์ท
เฮ้ยก็มาดิน้องๆคือเอาจริงนะเวเชื่อผมปะผมไม่หวังตัวดีเลยนะ คือผมหวังแค่แบบ
มันก็ตัว
ตัวละสามสี่หมื่น เอ็ม มาสักสองตัวแล้วกัน อ่ะง่ายๆคือรวมกันผมขอแสนแสน เอ็ม ได้ไหมสามพันกว่าบาทเนี่ยเกือบสามพันห้าเนี่ย
ได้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  ต้องได้
ได้ไหม
ต้องได้ต้องได้
อ่ะ อ่ะผมขอแค่นั้นแล้วกัน สถุน แพ็คเฮียไม่รู้ฝนตกเราก็ชอบเหม่อหน้าเธอเราก็ชอบมอง
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
นี่คือชื่อแพ็คเหรอ
ชื่อแพ็ค
กูถามจริง ไอ้เหี้ยเฮ้ยแต่ก็เดี๋ยวนี้ก็ดีมีแพ็คราคาถูกๆงี้ไหมเติมกันเรื่อยๆแต่ของเหี้ยขนาดนี้มันก็ไม่ได้นะ เอาผมขออนุญาตเปิดนี้ไปก่อนแล้วกัน
อืม
อ่าผมขออนุญาตเปิดไปก่อนนะ ไปเพื่อน พลังแฝงอุ้ย โห คิดดูแม่งเปิดซ้ำกันรัวๆเลย
เหี้ย โคตรโหด ไอ้เหี้ยปีกที่เก่งที่สุดในเกาะอังกฤษ
สามพัน เดี๋ยว คือกูจำได้มันเคยมีแพ็คแบบนี้มาขายในตลาดรอบหนึ่งอะแต่การ์ดมันดูดีกว่านี้ปะ
ใช่
ทำไมคือเวลาเขาขายแพ็คเหี้ยอะไรเขาลดคุณภาพตลอดเลยวะอันนี้กูงง
อืมขอเหตุผล
คืออันนี้ต้องต้องการเหตุผลจริงนะ คือมึงลดคุณภาพแม่งตลอด คือหรือยังไงอะ กูถามจริง เฮ้ยไฟว่ะได้ลุ้น เฮ้ย
กุลิกุลิ
ซี เอ็มไม่ ยวนคอยเวยยี่ยวนคอยคอยเหี้ยอะไร
เย
โล้นมาเลยชิบ้หาย
ร้อย
โอ้โห โล้นมาเลยเวนใครวะเนี่ย กูจะหลุด
โกบอยโกบอยคัส
โกบอยคัสเออ เฮกเตอร์มาบ่อยมากนะเฮกเตอร์ คือนี้เป็นสิ่งที่แบบหาคำตอบไม่ได้จริงๆนะว่า ยิ่งเกมนานเข้านานเข้าอ่ะ แพ็คจากที่ดีอ่ะกลายเป็นห่วยลงห่วยลงห่วยลงอ่ะ
มันเพราะอะไร
คืออันนี้คือไม่ไม่ค่อยเข้าใจหลักการ <laughs> การตลาดไม่ค่อยเข้าใจหลักการเหี้ยอะไรทั้งนั้นอ่ะตอนนี้ผมบอกเลย เพราะว่า คือกูมองเคยเห็นแต่แบบเฮ้ยเกมนานเข้าแม่งของจะดีขึ้นเรื่อยๆเกมยิ่งเก่าเติมยิ่งถูก
อืม
ไอ้แบบเกมเราเกมยิ่งเก่าเติมยิ่งแพง
อืม เกมยิ่งเก่าของยิ่งเกลือเหรอ
กูถามจริง ใช่แล้วคืออันเนี้ยผม สามพันห้าร้อย ใช่ป่ะเดี๋ยวไอ้เวอีก สามพันห้าร้อย แม่งรวมกันเป็น เจ็ดพัน แล้วนะ
อืม
กูจะอ้วก เอาไป แค่นั้นแหละ
เขาบอกว่าอย่าไปนับรวมกันให้นับแยกสิ
อย่าไปนับรวมกันให้นับแยกคือ
ก็เหมือนเพื่อไทยไง
ไว้ เว้ยไอ้สัตว์กูจะหลุด ไม่ได้โหเวดูดิ ที เอพี
คุณไม่วอล์กเลยเหรอ
เพื่อน นี่ไงนี่ไงวอล์กแล้ววอล์กแล้ว
เย
โอ้ไอ้สัตว์เอาอีกไอ้เหี้ย
้
หนังโป๊ไหมล่ะ
อืม
โอ้โห
อาซิบิ
ฮาเซเบะมาบ่อยนะฮาเซเบะคือแม่งเหมือนแบบมีตัวล็อกที่แบบจะออกบ่อยๆอยู่อะ
อืม
การพวกเหี้ยน่ะ
ประจำเหรออันนี้คือเปอร์เซ็นต์นี้ประจำเลยเหรอ
มันแบบมีตัวล็อกเออ โอ้ยยิ่งกว่าประจำเพื่อน ฮาเซเบะอ่ะไป เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยดีๆหน่อยเพื่อน ไฟมาหน่อยเออโอ้โห ห่วยแน่เลยทีเนี้ย
เย่พี่โดพี่โดพี่โด
พี่โดเหี้ยอะไร ซี บี เพื่อน วาย ใครอะ ติอาโก้
เอาจริงนะ
ครับเพื่อน
คิมมินแจกูแพงกว่าทุกตัวที่มึงเปิด
ใช่เพื่อน ผมแพ้เหี้ยมากเลยเพื่อน
เอ้ยแต่คุณเหลือสามใบไงวัดได้
วัดเหี้ยอะไรหรอเพื่อนการ์ดเก้าสิบแปดเอง ร้อยหนึ่งกูยังไม่ได้เลยเชื่อว่าร้อยการ์ดหนึ่งร้อยกูยังไม่ได้เลย
อ่า
โหและนักเตะเต็มด้วยตอนนี้ ขออนุญาตนะแค่บวกห้ามากูก็ดีใจแล้วไม่ต้องบวกแปดด้วย อา เก้า อ่ะจริงๆ
กูขอบวกห้า
กูขอบวกห้าเท่านั้นได้ไหมตอนเนี้ยไม่บวกหกเอา
บวกหกบวกหก
บวกหกอ่ะตามสุดมันคือบวกหกอ่ะ ขอได้ไหมตอนเนี้ยบวกหกกับเพื่อน กูจะหลุดว่ะเพื่อนเว
เอาดี
กระจอกเวคือเกมอะเอาดีๆกับกูบ้างเพื่อน ไม่ใช่ให้กูดีๆเพื่อนเว
เอาดี
โอ้โหสามพันห้าเอาไป เอาหน่อย บี ที บี ว่ะ
บี ที วี อยู่ เยสแซกอุริเย
กูไม่ไหวแล้ว กูไม่ไหวแล้ว
มึงจะทุบเหรอมึงจะทุบโต๊ะเหรอ
ไม่ไม่กูโทรหาทีมงานเลย
อืมมึงโทรเลย
คือกูงงกูเชื่อว่าเด็กๆก็งงเหมือนกัน
เปิดเอาอะไหล่ตีโอนาน่าหรอครับ
ใช่เปิดเอาอะไรตีบวกกูก็งงเหมือนกันเดี๋ยวน้องเดี๋ยวผมขอโทรหาทีมงานแป๊บนึงนะ
แล้วโทรมาเครื่องกูทำไมเนี่ย
เอาเอาเหรอโทษโทษโทษเพื่อนจะละครลิงไงเพื่อนไม่ได้เลยเหรอทำไมเพื่อนไม่แกล้งรับหน่อยอะ
อืม
ทำไมเพื่อนไม่แกล้งรับเลยอะอืมสามพันห้า
ก็ผมอยู่ในดิสเดี๋ยวมันไม่เนียนไง
สามพันห้ามีคนบอกมาเติมเกมกูขอบคุณนะเพื่อน <laughs> ขนาดสามพันห้าแจกเด็กๆเด็กๆยังไม่เอาอ่ะมึง dedicate ให้กาลีน่าจริงๆเฮ้ยมันโทรกลับมาละ ฮัลโหลไอ้จิ๋ม
ฮัลโหลครับ
ไอ้จิ๋มกูถามจริง แพ็คมึงอ่ะเวลามึงทำมาไอ้เหี้ยทำไมมันห่วยลงทุกวัน
ว่าไงวะ เอ้า ก็กูทำหลอกเด็กไงมึงจะเติมไหมอ่ะ
ทำหลอกเด็กเหี้ยกูโดนไปสามพันห้าเนี่ยไอ้เหี้ยเวโง่อีกสามพันห้า
เอาก็มึงโง่ไหมอ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วมึงทำมาหลอกเด็กทำเหี้ยอะไรอ่ะ
ก็บอกแล้วว่าทำมาหลอกเด็ก
ไม่แล้วเด็กๆใน stream กูอ่ะเขาเคารพกาลีน่ามากเลยนะกูถามว่าสามพันห้าเนี่ยเอามาแจกเด็กใน stream หรือมาเติมเกมเขาบอกให้กูเติมเกมแล้วมึงไปหลอกเด็กเหี้ยอะไร
ก็นี่แหละมือมือมึงเกลือไงเด็กก็จะพูดว่ามือมึงเกลือพวกกูพวกกูอ่ะไม่ได้ทำอะไรเลยกูไม่ได้ปรับ rate เลยนะ
อ่ะแล้วของมึงเหี้ยบอกไม่ปรับ rate อะไรแล้วเด็กๆเขาเคารพพวกมึงอ่ะแล้วมึงไปหลอกเขาอ่ะไอ้จิ๋ม
กูไม่ได้หลอกกูทำอย่างนี้มาตลอดอยู่แล้ว
มึงทำอย่างนี้มาตลอดคือแสดงว่าเด็กโง่อ่ะมึงจะพูดว่าเด็กโง่หรือไง
ไม่รู้กูไม่ได้พูดนะมึงพูดนะเอาหลักฐานนั้นน่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยก็มึงกำลังทำอย่างนั้นนะมึงเหมือนด่าเด็กโง่อ่ะ
เฮ้ย รู้สึกว่าเสียง
เอากูไม่ได้พูดนะใครไม่ได้ยินกูพูดปะล่ะ
ทีมงานคุ้นๆว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
คุ้นๆว่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลอันนี้มึงจิ๋มปะ
ฮัลโหลไม่ใช่เพื่อน
อ่ะ อ้าวมึงใครอ่ะ
อันนี้จู
อ้าวเหี้ยไอจูเหรอ
เออ
เฮ้ยไอโทรผิดไอเหี้ยกูจะโทรหาทีมงานกาลีน่า
เอาโถ่ไอ้ด่าด่ากูตั้งเยอะโถ่
อ้าวกูจะโทรหาทีมงานกาลีน่ากูขอโทษขอโทษเพื่อนขอโทษขอโทษ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
บอลบอลมึงปล่อยมึงปล่อยเขาไปทำงานเพื่อประชาชนเถอะ
โอเคโอเคโอเค เออไปกูปล่อยไปละปล่อยไปละเพื่อนปล่อยไปโทษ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  โทษโทษโทรผิดคนโทรผิดคน อ่าเหล็กสองใบอะผมเปิดเลยแล้วกันนะ โทรผิดคนขอโทษนะขอโทษนะ
ที่มึงปล่อยให้เขาไปทำงานประชาชนบ้างวันวันดักดักจับแต่นักเตะไอ้เหี้ย
อืม เฮ้ยเวเอส พี แอล ไว้ ดักแต่นักเตะไอสัตว์กดราคากูด้วยไอ้เหี้ยเฮ้ยโด
ฮาแลนด์ฮาแลนด์
เฮ้ยอ่ะนี่กูแพ้กับมึงนะ นี่กูแพ้กับมึงแล้วนะ
เหี้ยเกินไปว่ะ
เอส พีแอล
เกินไปว่ะ
นะ เอส พี แอล ลูเบนนะลูเบนวินวินกาเล่อะไรไม่รู้เนี่ย
เอ๊ะ
อ่ะอ่ะ
เหี้ย
เฮ้ยอันอันนี้ถือว่ามึงเสียหมานะ
คุ้มเกิน
กูกูกูถือว่ามึงเสียหมานะกะโหลก
เกินคุ้มไป อ่า
อ่ะขออนุญาตใบท้ายนะ ไปเพื่อน
เฮีย แอล เอ็น ว่ะ
ยัง บี ที บี เฮ้ย เฮ้ย โหโกดินใช่ปะ คาเซเลส
ไม่รู้ว่ะ
ทุย
เย้
ฮะ
คาเซเล เยลาน่าคนเหมือน
ถุย เนี่ยแหละครับน้อง ของพี่สามพันห้า และเดี๋ยวขอหน้าหยีเวคนละสามพันห้า
ได้ไปถึงแสนเอ็มมารวมกันนะกูรู้แล้ว
รวมเป็นเจ็ดพันใบละแสนไม่มี ไหน
เปิดเงินเอ็มเปิดเงินเอ็มทิ้งก่อนดิ
อ่ามึงก็เปิดดิ อันนี้คือแพ็คละพันสามแพ็คใช่ไหม
ไม่ทำไมเสียงมันดังวะ
เนี่ยมึงจะเปิดแบบไหนเนี่ยได้มาสามอย่างละสามใบอ่ะ
เปิดไหนทีเดียวเลยปะล่ะ
สามพันกว่าบาทอ่ะเอาแล้วแต่มึง แล้วแต่มึงเพื่อนเอา นั่นน่ะมันมีสี่ใบอ่ะเออแค่นี้เองเหี้ยโคตรแพงตตกใบละสองร้อยห้าสิบอ่ะ
มีมีแค่นี้หรอมีแค่นี้ เก้า เก้าใบเนี่ยนะ
อุ้ยคุณเปิดสามเลยเหรอเพื่อน
อืม ก็ดูดิ
กะโหลก
นี่สามนะเนี่ย
กะโหลก
อ่ะนายยาว
<laughs>
ไม่ใช่นายยาวไม่ไม่ได้หรอวะ
กะโหลกกระจอก
อันนี้เปิดสาม
เฮ้ยเวใจเย็นเพื่อน โอ้ยเหี้ยอย่างนี้เด็กๆชอบอ่ะดิ
โอ้โห
ยอดไลค์ไม่ขึ้นเลยกดไลค์กดติดตามไม่ขึ้น เอ พี แอล เฮ้ยเกาหลีคิมมินแจ ไอเวคิมมินแจบวกแปดเพื่อนหลายแสนล้านอยู่
อืม
กระจอก เฮ้ยถ้าเกิดคิมมินแจบวกแปดโอเคนะโหตัวอื่นแม่งโคตรเหี้ยเลยว่ะ เฮ้ยมึงเอาอีกมาอีกชุดเนื้อมี
แล้วเนี้ย
ซี เอ พี ก่อนเนี่ย
ไม่เอาเอาชุดนี้ละ
โอ้โหมึงเกินไปเหี้ย
น้องชอบ
เฮ้ย
เบคแฮม
เบคแฮมเหี้ยอะไรบัลลักเพื่อนบัลลักบวกแปด
อ่ะ
บัลลักบวกแปดเพื่อนเออ
เยบลา
เพื่อนบัลลักเพื่อนบัลลักเพื่อน ถ้าได้เบคแฮมคุณคุณขายให้ผมไหม
ไหนไหน ไหนแพ็คแคปอะไรอยู่ไหน
อ่ะผมเอางี้ละ นั่นไงซ้ายล่างอ่ะเออถ้าเกิดถ้าเกิดได้ได้เบคแฮมคุณขายผมไหมเอาแค่นี้ดีกว่า
ขายขายขาย
อ่ากี่ล้านกี่ล้าน
มันกี่ล้านอะไรก็ขายเท่านั้นแหละ
นอกนอกผมให้นอกคุณล้านหนึ่งแล้วกัน
เอาดี
อ่าผมให้คุณได้อยู่แล้วเพื่อน
เอาดี
อ่าเรียบร้อยแววเยี่ยมมาแล้วสวัสดีครับน้องทุกคน
เออ
อ๋อ เดี๋ยวเว สามพันจบแล้วเหรอ
เย
เฮ้ยอิบราเอ้ย
เอเป้
กองหน้าเคียซ่าไม่ใช่เคียซ่าปีก วู้ คุ้มไหม
สกามะกา
คุ้มไหมสกามากาสามพันกว่าบาท